สวัสดีครับอยู่กับผมเซลไมค์แพงเพชรคูโบต้าห้องลีครับผมวันนี้ นะครับ มารีวิวเจ้าตัว L สี่สิบ SP นะครับส่งมอบให้ลูกค้าไปได้ประมาณ สองอาทิตย์นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดหน้าคานล่างนะครับแล้วก็มีกาด หน้ามาให้นะครับแล้วก็มีโรตารี่ นะครับขนาด หนึ่งหกห้า อี นะครับโรตารี่ตัวนี้ มาพร้อมกับยางโอตานิคู่ตัวนะครับทั้งยางหน้ายางหลังเลยนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้านำ L สามสิบหก SP มาตี turn ไปนะครับ ลูกค้าเอามาแค่ใบมีดหน้านะครับแล้วก็ มีโรตารี่นะครับโรตารี่ตัวนี้เป็นของคูโบต้านะครับของตาช้างเลย ข้างหลังนะครับ ข้างหลัง เป็นเฟืองทดนะครับเหมือนรุ่น L ทั่วไปเลย นะครับทดรอบนะครับตัวนี้ แล้วก็ในกล่อง นะครับในกล่อง กล่องตัวนี้นะครับจะมีอ่าอะแดปเตอร์ชาร์จแบตมาให้นะครับอยู่ตรงนี้อยู่ข้างในนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้ อ่า อันนี้นะครับ ตัว สี่สิบ จะเหมือน ห้าสิบ เลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว Special นะครับเป็นตัว สี่สิบสาม สูบ สามสูบอ่า เป็นตัวสามสูบ ยี่สิบอ่าสี่สิบ สี่สิบแรงม้านะครับเป็นตัวสามสูบสี่สิบแรงม้า ให้ดูรอบๆคันนะครับ อันนี้ลูกค้าน่าจะสติกเกอร์สะท้อนแสงมาติดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟสปอตไลท์ให้นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆ นะครับมา แถมการ์ด ผมแถมการ์ดมาให้ด้วยนะครับเป็นการ์ดดำเนาะมีปีกซ้ายขวาให้นะครับ ตัวนี้ อ่า คานล่างนะครับจะมีข้อดีกว่าคานบนหนึ่งคือ เวลาดันดินนะครับดันดินจะมีข้อดีที่ว่าหนึ่ง ไม่ไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียงเวลาดาวใช้ไปนานๆเนาะ อ่ารถคันนี้นะครับของคุณลูกค้า นะครับจะได้โปรโมชั่นฟรีค่าบำรุงอะไหล่นะครับ ฟรีค่าบำรุงอะไหล่หนึ่งปีหกร้อยชั่วโมงแรกนะครับเปลี่ยนถ่ายฟรีทั้งค่าแรงช่างค่าน้ำมันเครื่อง นะครับค่าบริการทุกอย่างเลยเปลี่ยนให้ฟรี ให้ดูนะครับ ก็ลูกค้านะครับนำ L สามสิบหก SP มาตี turn ไปนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าวางดาวสูงเลยนะครับลูกค้าวางดาวสูงเลยส่งสามปีแค่นั้นเองนะครับ ลูกค้าส่งแค่สามปี ข้อดีนะครับ ระหว่าง L สี่สิบ กับ L สามสิบหก นะครับ มีข้อแตกต่างกันตรงไหนรู้ไหมครับ แตกต่างกันที่รูปทรงนะครับ L สามสิบหก L สามสิบหก ตัวธรรมดาปี ห้าสาม นะครับ กับ L สามสิบหก เอฟ พี ปี ห้าเจ็ด ขึ้นมานะครับ จะมีข้อแตกต่างกันกับ L สี่สิบ เยอะเลยนะครับ นะครับ ตัว L L สามสิบหก เนี่ย ตั้งแต่ปี ห้าสาม นะครับจนถึงปีตั้งแต่แล้วก็ปี ห้าเจ็ด เอส พี กับตัวธรรมดาเนี่ยจะไม่มีการเจาะเพลาหน้ามาให้นะครับ แต่ตัว สี่สิบ นะครับ มีการดำเนินการเจาะเพลาหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อดีนะครับของการเจาะเพลาหน้าหนึ่ง ช่วยให้ระบายไอออกมานะครับ ความร้อน นะครับ จะช่วยให้ ซีลเพลาล้อนะครับ ยืดอายุการใช้งานได้เพิ่มมากขึ้น นะครับ ถ้าเป็น L สามสิบหก เนี่ยไม่มีการเจาะลูกค้าต้องไปดำเนินการเจาะเองนะครับ ที่อู่ เนาะ ก็โปรโมชั่นเดือนธันวานะครับ ก็จะเหมือนของเดือนที่แล้วเลยนะครับ ก็คือหนึ่งฟรีดาวน์ได้นะครับ ทุกรุ่นเลย สองไม่มีงวดย่อยนะครับ ไม่มีรายเดือนนั่นเองสามฟรีชุดบำรุงรักษาให้หนึ่งปีเต็มนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเนาะไม่ว่าจะเป็นรถไถคูโบต้ารถขุดคูโบต้ารถเกี่ยวรถข้าวคูโบต้าหรือโดรนการเกษตรนะครับ ทุกรุ่นทุกทุกอ่าทุกรุ่นทุกชนิดนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์หกสองสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองเก้านะครับ หรือศูนย์เก้าแปดสองเก้าศูนย์หนึ่งแปดหกสองเซลล์ไมค์คูโบต้าแมเพชรห้องหลีนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube แฟนเพจนะครับ แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆลงให้ดูตลอดนะครับ เดี๋ยวจะมีส่งมอบ L ห้าสิบ อีกคันนึงนะครับ เร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวก็มีการส่งมอบแล้ว ผลอนุมัติขึ้นมาแล้วเนาะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ